อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อ่าโคกหนองนาพิณแคนฟาร์มนะครับกับบากองพนมไพร อ่ามาพบพอกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา สังเกตพฤติกรรมมาจับสัตว์นะครับ พฤติกรรมการขึ้น เป็นสัตว์ของคุณแม่โป่งผสมไปแล้วพลาดพี่น้อง เรียบร้อยครับประสบการณ์ <laughs> นี่คือมันบ่ใช่ว่าจะได้เสมอไปนะครับสำหรับการจับสัตว์ของงัวนะครับ อ่าเนื่องจาก สามสิบนาทีที่ผ่านมาบางกอกพนมไพรเอางัวเขาคอกพี่น้อง อ่าได้ไปสังเกตเห็น คุณแม่โป่งเฮาไปยืนนะครับ ยืนนิ่ง บ่กินหญ้า อ่าถูกมัดเชือกก็ยืนนิ่งนะครับ พอเราไปปล่อยเชือกเท่านั้นแหละพี่น้องเอ๋ย ปรากฏว่าไล่โค้มนะครับไล่โค้มลูกไล่โค้ม อ่างัวไปทั่วทีบทั่วแดนอาการ สัตว์ขึ้นอย่างหนักเลยนะครับวันนี้บ่าวกล่องก็เลยพามาเบิง พฤติกรรมพามาเบิง อ่าข้อบ่งชี้ว่าอันใดที่มันเฮ็ดให้คุณแม่โป่งนะครับ ได้ เป็นสัตว์แห้งกลับสัตว์ไวนะครับกลับสัตว์เร็วเนื่องจากว่าอ่าผสมไปรอบที่แล้วเนาะกับ บ่ บ่ผ่านนะครับบ่ผ่านถือว่ากลับขึ้นกลับมาเป็นสัตว์อีกเทื่อนึงก็ถือว่าบ่ติดแล้วครับ เอามาลุ้นกันไหมพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยโทรไปปรึกษาคุณหมอ นะครับปรึกษาไปหมอ หมอผสมเทียมนะครับหมอผสมเทียมว่าช่วงนี้ก็คือ มีอาการรุนแรงอยู่มีอาการรุนแรง นี่ครับมีอาการรุนแรง ก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าละนับไปอีกสิบสองชั่วโมงละครับ จังจะเข้ามาผสมเทียมให้นะครับ อ่าพฤอ่าพฤติกรรมของเพิ่นนะครับเดี๋ยวบากองจะพาเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง อ่ามาพี่น้อง มาสังเกตพฤติกรรมเบิ่งเพิ่นได้ครับนะเดี๋ยวบากองจะพามา อ่าเบิ่งนะครับว่าขอบ่งชี้ ที่เพิ่นเป็นสัตว์นะครับเพิ่นกลับสัตว์มีเห็นได้แน่ หลักๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ครับมาเบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นนะครับ อวัยวะเพศ เป่งมากนะครับ นี่ มัน อ่าบวมเป่ง ขอโทษนี่ครับบวมเป่ง มีอาการบวมเป่งเลยนะครับช่วง ที่เขาไปเอาเมื่อกี้เนี่ยนะครับเห็นป่ะครับนี่บวมเป่งเลย ช่วงที่เขาไปเอาเมื่อกี้เนี่ย ตอนเพิ่นปล่อยเชือกใหม่ๆนะครับ ที่ช่วงที่เพิ่นขึ้นหนักๆอ่ะ เพิ่นขึ้นโค้ม งัวตัวเถิกนะครับตัวผู้ มีน้ำไหลแบบน้ำแบบคือท่อน้ำแตกเลยครับพุ่งช้าออก นะครับก็เลยว่ารู้สึกว่าเอออาการสัตว์นี่รุนแรงนะครับของ แรงนี่มีอาการสัตว์รุนแรง อ่ามีน้ำไหลแบบ ท่อแตกออกมา ประมาณได้ ประมาณหลายซีซีอยู่นะครับ อ่าบ่งบ่งชี้ให้เห็นว่า อ่ามีความเป็นสัตว์รุนแรงมากนะครับสำหรับคุณแม่บง สังเกตเบิ่งนะครับ แล้วก็เพิ่นก็จะไล่ ไล่โคม งัวลูกไล่โคมลูก มาตลอดทาง ไล่โคมงัวมาตลอดทางนะครับ เกือบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบมีตัวตัวตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ที่ อ่าซ้ำน้องจันเนี่ยแหละขึ้นโคบเพิ่น บ่าวกล้องก็ฉลาดใจว่าเออเพิ่นเป็นพี่เป็นน้องกัน สัดส่วนบ่เสมอกัน ก็น่าจะโคมกันบ่ได้ เพิ่นก็เข้าด้านหลังครับร้อยแป๊บเดียวก็บ่แน่ใจว่าสิถึกหรือบ่ถึก <laughs> แต่ว่า อันในระหว่างเดินทางกลับมานะครับ เพิ่นก็โค้มนะครับโค้มงัวอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับ คุณปงลงนะครับ ขอบงชีเลยพี่น้อง นะครับนี่นี่ นี่เพิ่นจะพยายามจะขึ้นโค้มลูกนะครับ ขอบงชีของเพิ่น ขอบ่งชี้ของการเป็นสัดรุนแรงนะครับ อาการสัดรุนแรงเลย สำหรับคุณโป่งแม่โป่งของเรา นะครับ นี่เอาเดี๋ยวป้าป้องจะเอาออกข้างๆเบิ่งให้พี่น้องมาเบิ่งว่าพฤติกรรมของเพิ่นจะเป็นจังได ห่างเพิ่นจักหน่อย นะครับ นี่อยู่กับลูกเลยนะครับ อยู่กับลูกอยู่กับลูก แต่เพิ่นจะพยายามขึ้นโคมลูก เออแต่ว่ามันอยู่ขอบแคบนะครับเดี๋ยวอันตราย นะครับ ลูกก็จะพยายาม นี่ นี่ครับ บ่กินหญ้า ยืนนิ่ง ยืนนิ่งบ่กินหญ้าพอต่อปล่อยก็ซัก กระโจนเลยครับ กระโจน กระโจนใส่งัวเป็นโค้มงัว นะครับอวัยวะเพศก็จะขมิบขมิบอยู่จังซี่นะ อยู่ตลอดเวลานะ นี่นี่ นี่ นี่ครับ พยายามจะโค้มลูกดิ แสดงว่ามีอาการเป็นสัดรุนแรงมากเลยนี่ ยายายาลูกจะบาดเจ็บลูก ไม่ได้ไม่ได้ อืม เดี๋ยวลูกจะบาดเจ็บเดี๋ยวไปโค้มลูกใส่ใหม่อีก เอานี่ครับ ใจเย็นใจเย็น เอินเอาเอินหมอมาทับให้ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งพฤติกรรม ของงัวที่เป็นสัดรุนแรง นะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นได้รอบเพื่อนและล่ะลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วนะครับลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้ว นี่พฤติกรรม เกิดอาการสัดที่รุนแรงนะครับหญ้าบ่กิน หญ้าบ่กินแล้วก็ขึ้นโค้มนะครับ งัวตัวอื่น มีอาการหงุดหงิดนะครับมีอาการหงุดหงิด มีอาการหงุดหงิดขึ้นโค้มแล้วก็อวัยวะเพศ เปล่งปังเนาะเปล่งปังที่บ่าวกล่องไทยเบิ่งล่ะ จะมีน้ำ เมือก ไหลนะครับพุ่งจากเลยคือตอนนั้นงัวออกลูกกับพี่น้อง พุ่งไหลจากออกมาตอนที่ปล่อยเชือกเพิ่นนะครับ เอาเลยพาพี่น้องมาเบิ่ง คุณปงนะครับ สังเกตพฤติกรรม การเป็นสัดแบบรุนแรง ครบไปสิบสองชั่วโมงแล้วครับพี่น้องจึงจะมาทำการผสมเทียมใหม่ นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเท่าจังมาเบิ่งการผสมเทียมอีกรอบ พอดีเบากล่องใส่พ่อพันธุ์ในพื้นที่นะครับ ใส่พ่อพันธุ์ในพื้นที่ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่เพิ่น ประกันให้เนาะ หนึ่งพัน บาทประกันสามครั้ง อันสามครั้งบ่ติดก็จะเลือกพ่อพันธุ์ใหม่นะครับก็จะนับใหม่ อันนี้คือ ก็เลยเลือกพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์เป็นทรงลูกดีอยู่นะครับ ทรงลูกดีแล้วก็ ราคาเกษตรกรนะครับ ราคาเกษตรกร สามครั้ง หนึ่งพัน บาทรับประกันสามครั้งนะครับ นี่ โอ้นะครับ ประสบการณ์ การจับสัดของงัวนะครับของเกษตรกรมือใหม่เขาก็จำเป็นต้องเรียนรู้แหละครับพี่น้องจำเป็นต้องเรียนรู้ จำเป็นที่จะต้อง ศึกษาข้อมูลเพื่อให้ บ่ให้พลาดนะครับในการจับสัดกันพลาดไปแล้วก็ต้องรอไปอีกโดนะครับรอไปอีกยี่สิบมื้อ หรือว่าจับสัดบ่แม่น ก็เสียโอกาสในการผสมนะครับในการผสมพันธุ์งัว สิ่งที่สำคัญเลยคือที่เคยเฮ็ดคลิปไปนะครับว่า เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวคือเฝ้ารอนะครับเฝ้ารอ เฝ้ารอการคลอดลูกนะครับการตกผลผลิตของงัว นี่คือสิ่งที่รอคอยสิ่งที่สำคัญเลย นะครับ สำหรับหนูจันแดงกับ อีกประมาณปีหนึ่งพุ่นละจึงสิได้ผสม นะครับหนูจัน อีกปีหนึ่งจังสิได้ผสม ก็จะเพิ่นนั่นก็อยู่ดีมีแฮงก็สิปีหน้าคลอด เพิ่นนี่ก็อยู่ดีมีแฮงกันได้ก็สิ ปีหน้าคลอดก็สิได้สี่ห้าโตอยู่ สองปีนะครับก็จะมีงัวเขาอยู่ประมาณเต็มคอกอยู่ประมาณห้าหกโตนะ สามปีหกโตเอา ว่ากันยาวๆพี่น้องสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ สำหรับแรกนี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอาการเป็นสัดของ คุณแม่โป่งนะครับ พี่น้องที่เกษตรกรมือใหม่ที่อาจจะยังไม่เคย ได้เห็นนะครับเนาะก็พามาเบิ่ง อวัยวะเพิ่น ขมิบขมิบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะบวมเป่งนะครับบวมเป่งมีออร่านะครับ มาหาลูกกันนั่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 นอย่าอย่าลูก มันจะลูกจะได้รับบาดเจ็บ บ่ต้องบ่ต้อง อย่าไปเฮ็ดลูก อย่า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  เอาพี่น้อง ขอบคุณที่ให้เกียรติมารับชมนะครับ สำหรับวันนี้พามาจับสัตว์งัวสังเกตพฤติกรรมงัว นะครับเดี๋ยวไปหาหญ้าให้เพิ่นกินก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังแรงใจบากล่องพนมไพรในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับรายนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ